1,300,000 ดวงนะเอาไว้ใส่ในดวงอาทิตย์ที่จะเต็มดวงอาทิตย์ โอ้ขอบคุณพระเจ้ายิ่งใหญ่มาก ดวงอาทิตย์เราว่ายิ่งใหญ่แล้วนะ <laughs> นักวิทยาศาสตร์เขาท่านก็ ส่องกล้องดูแล้วก็ บอกว่านะแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่า มีดาวฤกษ์ดวงหนึ่งนะ ในเอกภพในจักรวาลเราเนี่ย ในกาแล็กซี่ไหนเอ่ยในใช้กาแล็กซี่ทางเปลือกไหมนักวิทยาศาสตร์หรือว่ากาแล็กซี่อื่น เอามาตั้งแทนดวงอาทิตย์เนี่ย ก็กินพื้นที่ไปถึงดาวเสาร์เลยนะ ดวงอาทิตย์ถัดจากที่ก็มีดาวเลยครับพุธศุกร์โลกอังคารพฤหัสเสาร์ ขอบคุณพระเจ้า ดาวฤกษ์ดวงนั้นนะทำให้โลกนะเอามาตั้งแทนดวงอาทิตย์โลกเราอยู่ในดวงอยู่ใน ดาวฤกษ์ดวงนั้นเลยนะดวงที่เราก็เป็นดาวฤกษ์